และภาพก็ตัดมาทางด้านของตัวเมืองชิงอวินในตอนนี้มีผู้คนจำนวนมากพวกเขาก็ต่างพากันรู้สึกตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากเนื่องด้วยที่ก็มีสัตว์อสูรบินได้มากมายหลายตนแถมก็ยังเป็นสัตว์อสูรระดับห้าบางตนอีกด้วยบินผ่านเมืองมาในตอนนี้ซึ่งพวกมันเองก็จะมุ่งเดินทางไปที่ตระกูลลู่อีกด้วยพวกเขาก็มั่นใจได้เลยว่าเกรงว่าตระกูลลู่ในครั้งนี้คราวนี้อาจจะมีหายนะครั้งใหญ่เกิดขึ้นก็เป็นได้แถมทางด้านของกลุ่มตระกูลลู่หรือว่าพระเอกของเรานั่นเองนะครับพระเอกก็สามารถสัมผัสได้แล้วว่าตระกูลลู่กำลังที่จะตกอยู่ในอันตรายเพราะมันก็ยังมีตระกูลเจ้ากำลังมุ่งเดินทางมาทำลายตระกูลลู่ทิ้งแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเกี่ยวกับตระกูลลู่อยู่แล้วนะครับเขาเองก็ยังทำตัวชิวๆอยู่กับแม่ของเขาอยู่กับเหล่าภรรยาของเขาทั้งสองอีกด้วยนะครับแถมคุณเหมือนว่าในตอนนี้ก็จะมีเสียงระฆังดังขึ้นอย่างรุนแรงเป็นระฆังเตือนภัยจากตระกูลลู่เหมือนกับว่ามีหายนะครั้งใหญ่หรือว่าภัยพิบัติครั้งใหญ่กำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะมันก็เป็นระยะเวลานานแสนนานแล้วที่ระฆังพวกนี้ไม่ค่อยจะดังขึ้นนะครับมีเพียงแค่เกิดภัยพิบัติถึงถูกทำลายตระกูลเท่านั้นมันถึงจะดังขึ้นนั่นเองแถมคุณเหมือนว่าก็ทำให้เหล่าสาวกศิษย์สาวกในตระกูลลู่รวมถึงผู้รับใช้คนธรรมดาคนอื่นๆในตอนนี้พวกเขาก็ต้องรีบมารวมตัวกันนะครับเพื่อดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตระกูลของพวกเขามันคืออะไรกันแน่และพอพวกเขามุ่งเดินทางมาถึงที่หน้าตระกูลลู่แล้วก็ได้มาเจอกับพวกสัตว์อสูรหลายตนนะครับเป็นสัตว์อสูรนกบินได้รวมถึงกับผู้คนมากมายหลายสิบคนนะครับมาถึงที่ตระกูลลู่แล้วเรียบร้อยถึงแม้ว่าจำนวนของพวกเขาจะไม่มากเทียบเท่ากับตระกูลลู่ในตอนนี้แต่ความแข็งแกร่งที่ส่งมาเพียงพอจะสามารถทำลายตระกูลลู่ได้เลยนะครับและคนคนนี้ก็ไม่ใช่ใครนี่ที่ไหนนะครับเป็นเหล่าทั้งโสของตระกูลเจ้ารวมถึงเหล่าศิษย์สาวกของตระกูลเจ้าอีกด้วยโดยตระกูลเจ้าก็ได้ส่งเหล่าทั้งโสจากตระกูลเจ้ามาทั้งหมดสามคนนะครับก็ยังเป็นพี่ชายของเจ้าหุยอีกด้วยคนแรกก็มีนามว่าเจ้าหุยอายุราวๆประมาณสี่สิบปีนิดๆนะครับเขานั้นก็จะเป็นพ่อของชิงเทียนและก็ชิงไฮที่พระเอกจัดการฆ่าไปก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ได้มาที่นี่เพื่อที่จะมาทำภารกิจบางอย่างอีกด้วยคนที่สองก็จะเป็นเจ้ากวงนะครับตัวเขาเองก็จะถือได้แล้วว่าเป็นพี่รองของตระกูลเจ้าความแข็งแกร่งก็ยังไม่สามารถสัมผัสได้ว่าอยู่ในระดับแข็งแกร่งระดับไหนแล้วเกรงว่าก็อาจจะไม่ได้ต่ำไปกว่าระดับแม่ทัพอย่างแน่นอนนะครับอีกคนหนึ่งก็จะเป็นท่านโสจากตระกูลเจ้าอีกหนึ่งคนความแข็งแกร่งก็ยังไม่ชัดแน่ชัดเหมือนกันว่าแข็งแกร่งขนาดไหนกันแน่นะครับโดยพวกเขาที่มาที่นี่ก็ได้ตะโกนบอกกับเหล่าศิษย์สาวกในตระกูลลูกไปว่าพวกเราที่มาที่นี่ไม่ได้มาก่อความวุ่นวายแต่อย่างใด เพียงแค่มาเยี่ยมชมลูกเขยในตระกูลลูกของพวกเราเท่านั้นว่าดูแลลูกสาวของพวกเราดีขนาดไหนกันแน่ก่อนที่เขานั้นจะได้เรียกลู่จงออกมาถึงแม้ว่าทั้งโสลู่ตงจะออกมาต้อนรับก็ตามนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่อยากเจอกับทั้งโสลู่ตงแต่อย่างใดสิ่งที่เขานั้นอยากเจอก็คือเจ้าตระกูลลู่ตัวจริงเท่านั้นนะครับ กุเหมือนว่าทางด้านของพระเอกแม่ของเขาแม่นางลู่อุซวงและก็แม่นางอวินหงหลิงทั้งสี่คนก็จะมุ่งเดินทางมาถึงที่ลานตระกูลแล้วนะครับแต่ว่าพระเอกก็ได้จัดฉากไว้อย่างดีโดยนำเอาเก้าอี้มาทั้งหมดสามเก้าอี้นะครับผมเพื่อที่จะให้แม่ของเขานั่งชมการแสดงที่กำลังจะจัดขึ้นตัวท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใดวันนี้พวกเรามาที่นี่เพื่อมาชมการแสดงที่โดดเด่นและก็สนุกสนานเท่านั้นซึ่งพระเอกก็ไม่ได้มีสีหน้าที่เป็นกังวลแต่อย่างใดเลยแม้แต่น้อยเพราะถึงแม้ว่าตระกูลลู่จะถูกทำลายเขานั้นก็จะไม่ได้สนใจอะไรอยู่ดีสุดท้ายเขาก็จะพาแม่ของเขากลับไปที่นิกายของเขาเท่านั้นนะฮะพระเอกก็เลยแบบว่ามีท่าทีที่ชิวๆมากพอสมควรถึงแม้ว่าลู่หลานเสือนั้นจะรู้ว่าลูกชายของเขานั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับตระกูลลู่นะครับแต่ว่าตระกูลลู่ก็เปรียบเสมือนบ้านเกิดของเขาไม่สามารถที่จะถูกทำลายได้อย่างแน่นอนสุดท้ายแล้วเธอนั้นก็ยังเป็นกังวลอยู่ดีนะครับแม่นางอวินหงหลิงก็ได้ทำตามสิ่งที่พระเอกบอกนะครับพวกเขาทั้งสองคนทำได้เพียงรอดูการแสดงที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเท่านั้นว่าตระกูลเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไรกันแน่แต่ว่าแม่นางลู่ซวงไม่สามารถนิ่งดูได้ได้นะครับตัวเธอในตอนนี้มีท่าทีที่เป็นกังวลเป็นอย่างมากเพราะถ้าเกิดว่าตระกูลลู่ถูกโจมตีแล้วล่ะก็ตัวเธอก็คงจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเหมือนกันเพราะพ่อและแม่ของเธอถึงแม้ว่าจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมก็ตามแต่ก็เป็นคนเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เด็กแล้วแถมตระกูลลู่ก็ยังเป็นตระกูลที่เธอนั้นเติบโตมาอีกด้วยเลี้ยงดูตัวเธอให้เติบโตได้ถึงขนาดนี้ตัวเธอก็คงจะต้องแบบว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อตระกูลลู่ให้ได้เหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วพระเอกก็สามารถรับรู้ถึงเป้าหมายของเธอที่อยู่แล้วพระเอกก็ไม่ได้อะไรสนใจอะไรมากเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของลู่จงในตอนนี้หลังจากที่ยินคำพูดของท่านโสจากตระกูลเจ้าเขานั้นก็ได้ปรากฏตัวมาจริงๆนะครับลู่จงก็ได้กล่าวถามไปสิ่งที่พวกเจ้ามาในวันนี้มาเพื่อเหตุผลอะไรกันแน่รีบกล่าวมาและก็รีบออกไปจากสถานที่นี้ซะทางด้านของเจ้าหุยหรือว่าภรรยาของลู่จงเขานั้นก็ต้องรีบกล่าวบอกไปพวกเรามาที่นี่วันนี้เพื่อที่จะมาเอาสมบัติเท่านั้นสมบัติของตระกูลลูกของเจ้ารีบส่งมาให้พวกเราซะดีๆข้าก็ถือได้แล้วว่าเป็นหนึ่งในตระกูลลูกของเจ้าการที่เราทั้งโสจากตระกูลเจ้ามาที่นี่พวกเขาเพื่อมาเอาสมบัติถ้าเกิดว่าเจ้าไม่มอบให้แล้วล่ะก็เกรงว่าตระกูลลูกของเจ้าอาจจะถูกโจมตีก็เป็นได้ข้าพูดขึ้นมาเพื่อความเป็นห่วงเจ้าเท่านั้นแต่ว่าทางด้านของลู่จงก็พอจะสามารถรับรู้ถึงสาเหตุนั้นอยู่แล้วแถมก็ยังได้กล่าวบอกกับเจ้าหุ้ยไปสิ่งที่เจ้ามาที่ตระกูลลูกของข้าเมื่อยี่สิบปีก่อนที่แล้วเป็นเพราะเจ้าอยากได้สมบัติจากตระกูลลูกของพวกเราเท่านั้นแต่ว่าสมบัติในตระกูลลูกของพวกเรามันไม่ได้มีตามที่พวกเจ้านั้นต้องการหรอกพวกเจ้ารีบออกไปซะที่นี่เถิดถึงแม้ว่าเจ้าจะบีบเค้นสักแค่ไหนสุดท้ายแล้วสมบัติพวกนั้นมันก็ไม่ได้มีอยู่ดี พวกเจ้าก็คิดไปเองแล้วแหละแต่ว่าทางด้านของเราทั้งโสจากตระกูลเจ้ารวมถึงเจ้าหุยเองเขานั้นก็ยังมีการยืนยันคำเดิมนะครับเกี่ยวกับสมบัติของตระกูลลู่มันก็คงจะต้องมีอยู่แน่ๆลู่จงผู้นี้ก็คงจะต้องพยายามปกปิดไว้ไม่อยากให้พวกเขานั้นได้รับสมบัตินั้นไปนะครับเขานั้นก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเจ้ารีบส่งมอบสมบัติมาให้พวกเราซะถ้าเกิดว่าตระกูลโลกของพวกเจ้านั้นไม่อยากถูกทำลายข้าพูดกับเจ้าเพื่อความหวังดีในตอนนี้แต่ว่าลู่จงก็ยังพูดคำมั่นสัญญาคำเดิมนะครับตัวข้าไม่มีสมบัติอย่างที่พวกเจ้านั้นต้องการพวกข้าน่ะไม่มีจริงๆตระกูลรูของพวกเราเป็นตระกูลเล็กๆในเมืองเชวินเท่านั้นไม่ได้มีเป็นตระกูลที่ใหญ่โตมโหฬารถ้าเกิดว่ามันมีสมบัติอันล้ำค่าจริงๆเกรงว่ากองกำลังมากมายคงบุกเข้าโจมตีพวกเราแล้วที่ตระกูลลูกของพวกเรายืนหยัดได้ถึงขนาดนี้ มันก็ไม่ได้มีสมบัติตามที่พวกเจ้านั้นต้องการอยู่แล้วถึงแม้ว่าลู่จงจะพูดยังไงพวกเขานั้นก็ไม่เชื่อนะครับก็พยายามที่จะบอกให้ลู่จงส่งมอบสมบัติมาซะดีๆจนสุดท้ายเราลู่จงก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วพวกเจ้าก็ทำกับข้าพวกเจ้าในตอนนั้นได้ทำการบุกเข้าไปที่นิกายอวิญญางส่งให้เจ้าหุยนั้นมาแต่งงานกับข้าโดยการลอบวางยาข้าสุดท้ายแล้วข้าไม่สามารถอัดอั้นตันใจได้ข้าก็ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายทำผิดพลาดกับเจ้าหุยไปสุดท้ายในตอนนั้นข้าก็คงจะได้ต้องแต่งงานกับเจ้าหุยข้าก็ได้ถูกขับไล่ออกจากนิกายอวิญญางสิทธิที่โดดเด่นของนิกายอวิญญางของข้าสุดท้ายแล้วก็ได้ถูกพวกเจ้าทำลายไปอยู่ดีคนที่ถูกกระทำในตอนนี้เป็นเพียงแค่ข้าเท่านั้นข้าคนเดียวที่ถูกพวกเจ้ากระทำไม่ใช่เจ้าหุยแต่อย่างใดและเป้าหมายในวันนี้สิ่งที่พวกเจ้าต้องการคือสมบัติในตระกูลโลกของข้าพวกเจ้าก็ยอมที่จะทำผิดกฎต่อตระกูลลู่และก็บุกเข้ามาเพื่อที่จะมาทำลายตระกูลของข้ายังเอาสมบัติลับพวกนั้นไปทั้งทั้งที่พวกเจ้าก็ยังไม่รู้เลยว่าพวกเรามีสมบัติลับนั้นหรือเปล่าแต่ในตอนนี้เจ้าหุยตัวเจ้าทำผิดต่อข้าและก็ยังทรยศต่อข้าต่อจากนี้ไปพวกเราตัดขาดกันและก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับสามีภรรยากันอีกต่อไปและในตอนนี้เจ้าจะถูกขับไล่ออกจากตระกูลลู่ห้ามมาเหยียบที่ตระกูลลู่ของข้าเป็นอันเด็ดขาดจึงทำให้ทางด้านของเจ้าหุยก็เวอร์มากพอสมควรนะครับไม่คิดเลยว่าลู่จงจะสามารถตัดขาดเขาได้ง่ายได้ขนาดนี้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่พระเอกนั้นได้ยินสิ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับพ่อของเขานะครับตัวเขาที่เคยเกลียดพ่อของเขามากๆในตอนนี้ก็ได้มองเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับผมไม่คิดเลยว่าพ่อของเขาจะเป็นคนที่แบบว่าถูกกระทำรังแกย่ำยีได้ถึงขนาดนี้นะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะเป็นวีรบุรุษยืนหยัดในตระกูลลู่ต่อไปได้นะครับก็คงต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตระกูลลู่จริงๆอย่างแน่นอนเขาก็คงจะต้องหาคำตอบนั้นให้ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็เหมือนว่าทางด้านของเจ้าหุยที่ได้หันมาเจอกับเพกแล้วเขาก็รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหลานชายของเขาทั้งสองนั้นที่ได้หายตัวไปนะครับมีร่องรอยแห่งการต่อสู้และคนที่น่าสงสัยที่สุดในตอนนี้ก็เป็นพระเอกนะครับแถมเขานั้นก็อยากจะจัดการพระเอกอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พระเอกหรือว่าใช่พระเอกเป็นคนจัดการเขาคงจะต้องใส่ร้ายพระเอกให้ได้อยู่ดี เจ้าหุยก็ได้กล่าวบอกกับพี่รองของเขาไปนะครับเขาก็ได้บอกกับพี่รองของเขาก็คือเจ้าหุยเป็นพ่อของเจ้าชิงเทียนแล้วก็เจ้าชิงไห่เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในตอนนี้ตัวข้าที่พยายามตามหาเจ้าชิงเทียนแล้วก็เจ้าชิงไห่แต่ข้าไม่สามารถตามหาทั้งสองได้เลยในตลอดระยะเวลาครึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ทั้งสองไม่รู้ว่าหายไปไหนแถมในห้องก็เกิดร่องรอยในการต่อสู้เกรงว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดในตอนนี้อาจจะเป็นลู่เซาโยผู้นี้ก็เป็นได้ทางด้านของเจ้าหุยที่ได้หันมาเจอพระเอกแล้วนะครับเขานั้นก็ได้ถามกับพระเอกว่าตอนหน้านี้เจ้าได้ทำอะไรกับหลานชายของข้าหรือเปล่ารีบส่งมอบหลานชายของข้ามาซะดีๆแต่ว่าพระเอกก็ได้ตอบกลับไปข้าจะไม่รับรู้เกี่ยวกับหลานชายของพวกเจ้าลูกชายของเจ้าได้ยังไงกันข้าก็อยู่กับแม่ของข้าข้าก็ไม่ได้ทำอะไรแต่อย่างใดตัวเจ้ามีหลักฐานอะไร ที่มาใส่ร้ายข้าจนพวกเขาเองที่ได้เห็นท่าทีที่พระเอกที่เย่อหยิ่งพยองเป็นอย่างมากนะครับไม่กลัวพวกเขาเลยแม้แต่น้อยในตอนนี้ก็มีความโมโหเป็นอย่างมากนะครับก็ได้ทำการระเบิดพลังปราณออกมาพุ่งเข้ามาเพื่อมาโจมตีพระเอกค้นหาความจริงจากพระเอกเลยว่าลูกชายของเขาทั้งสองนั้นไปที่ไหนกันแน่นะครับแต่แล้วว่าพระเอกก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวแต่อย่างใดในระดับขุนพลขั้นที่แปดแค่นี้เขานั้นก็ไม่ได้เกรงกลัวอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ซัดกระบวนท่าหมัดเดียวก็สามารถจัดการได้แต่ว่าพระเอกก็ยังไม่ได้ลงมือแต่อย่างใดนะครับก็ยังมีลู่จงพ่อของเขาก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่าตัวเจ้ากล้าได้ยังไงคิดจะทำลายลูกชายของข้าและก็ยังมาก่อความวุ่นวายในตระกูลลูกของข้าอีกด้วยตัวเจ้าเห็นตระกูลลูกของข้าเป็นอันใดกันแน่ก่อนที่ทางด้านของลู่จงเองจะพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูงป้องกันการโจมตีของเจ้าหุยเอาไว้นะครับโดยการปะทะพลังของสองก็รุนแรงกันเป็นอย่างมากนะครับแต่สุดท้ายแล้วลู่จงก็ยังสามารถป้องกันการโจมตีนั้นได้อีกด้วยแถมพอลู่จงได้ปลดปล่อยออร่าพลังออกมานะครับก็ทำให้ผู้คนมากมายก็ต่างพากันตกใจเหมือนกันนะครับไม่คิดเลยว่าความแข็งแกร่งกูของลู่จงที่ได้ถูกปกปิดมาโดยตลอดก่อนหน้านี้พวกเขาก็คิดว่าลู่จงจะอยู่เพียงแค่ระดับยอดยุทธเท่านั้นนะครับพอพลังที่ลู่จงปลดปล่อยออกมาให้กับพวกเขาได้เห็นเพียงแค่ระดับยอดยุทธเกรงว่าก็คงจะไม่ได้เกินไปกว่าระดับยอดยุทธเหมือนกันแต่พอลู่จงได้ปลดปล่อยพลังในการต่อสู้กับเจ้าหุยแล้วความแข็งแกร่งของลู่จงในตอนนี้เกรงว่าไม่ได้ต่ำไปกว่าในระดับแม่ทัพอย่างแน่นอนนะครับจึงทำให้ทางด้านของเจ้าหุยเองก็เลยไม่กล้าโจมตีอีกต่อไปนะครับเพราะความแข็งแกร่งยอดยุทธขั้นแปดของเขาขุนพลขั้นแปดของเขาเกรงว่าไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ได้อย่างแน่นอนนะครับก่อนที่ลู่จงจะได้กล่าวตะโกนบอกไปว่าในตระกูลลูกของพวกเราไม่ได้มีสมบัติอะไรแม้แต่น้อยสิ่งที่พวกเจ้าคิดว่าในตระกูลลูกของพวกเรามีสมบัตินั้นเป็นเพียงแค่พวกเจ้าคิดไปเองแล้วแหละในตอนนี้พวกเจ้ารีบไสหัวออกไปจากที่นี่ซะก็อย่าหาว่าข้าน่ะไม่เตือนเลยละกันที่กล้ามาบุกเล่นงานตระกูลลูกของข้า จนพระเอกได้เห็นการโจมตีความแข็งแกร่งของพ่อของเขาแล้ว ตัวเขานั้นก็ยืนรู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับเพราะเคล็ดลับวิชาที่พ่อของเขาใช้ในการเคลื่อนที่ก่อนหน้านี้ เกรงว่าจะเป็นเคล็ดลับวิชาเงาล่องแสงของนิกายอวิญญาณอย่างแน่นอน แถมความเร็วในการเคลื่อนที่ เกรงว่าคงจะเหนือไปกว่าเขาแล้วแน่ๆนะครับผม ตัวเขาก็รู้ได้แล้วว่าพ่อของเขาที่แบบมีข่าวเสียงเรื่องลือในนิกายอวิญญาณว่าเป็นศิษย์โดดเด่นเป็นศิษย์สายตรงของนิกายอวิญญาณเป็นเรื่องจริงจริงๆนะครับ แถมการที่ออกมาจากนิกายอวิญญาณเขานั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด ถึงแม้ว่าจะพยายามถามอาจารย์ของเขา อาจารย์ของเขาก็ไม่ได้บอกนะครับ สุดท้ายแล้วก็ได้มารู้ความจริงเองว่าพ่อของเขานั้นถูกเจ้าหุ้ยใส่ร้าย สุดท้ายแล้วก็ได้ถูกขับไล่ออกจากนิกายอวิญญาณไปนะครับถือได้แล้วว่าเป็นศิษย์ที่โดดเด่น แต่ก็ได้ถูกแบบว่าตัดอนาคตไปนะครับ แต่ทางด้านของเพกก็ไม่ได้มีท่าทีที่แสดงออกอะไรมากนะครับ ตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่เก็บกดอารมณ์เอาไว้ และก็รอรับชมสถานการณ์ต่อไปนะครับ แต่เกิดว่ามีอันตรายมากๆ เขาก็ต้องพาแม่ของเขารีบออกไปจากที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าในตอนนั้นเองก็จะมีร่างของชายชราผู้หนึ่งได้ปรากฏตัวมานะครับ เขานั้นก็จะมีนามว่าท่านอาวุโสเจ้าวูกวง ก็เป็นท่านอาวุโสใหญ่อีกคนหนึ่งของนิกายวิญญาณเลยก็ว่าได้ เขานั้นก็ได้ตะโกนบอกกับลู่จงไปว่า ตัวเจ้ามีความแข็งแกร่งในระดับแม่ทัพแค่นี้ เจ้ายังกล้าดีที่จะมาอวดดีกับตระกูลเจ้าของข้าวันนี้ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไม่ยอมมอบสมบัติประจำของตระกูลลู่มาให้แก่พวกเราแล้วก็ รวมถึงมอบหลานชายของข้าทั้งสองกลับมาตระกูลลู่ของพวกเจ้าจะต้องถูกทำลายด้วยน้ำมือของข้าอย่างแน่นอน ก่อนที่เขานั้นจะได้ระเบิดพลังปราณออกมาอีกครั้งพร้อมทำการเข้าโจมตีตระกูลลู่ไปนะครับ ทางด้านของลู่จง ตัวเขานั้นก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด ในตอนนี้เขานั้นก็ได้นำเอากระบี่ประจำกายของเขามาปลดปล่อยแรงกดดันอันมหาศาลทำการเข้าโจมตีวิชากระบี่ไปนะครับ โดยการโจมตีนี้ก็จะเป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งอีกการโจมตีหนึ่งของลู่จงเลยก็ว่าได้ ที่สามารถจัดการกับศัตรูมามากนะครับ แต่ว่าทางด้านของทัพโสเจ้าวูกวง เขาเองก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใดแถมก็ยังยิ้มม้วนปากอีกด้วย ความแข็งแกร่งของเจ้าเพียงแค่นี้ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอยู่แล้ว ก่อนที่เขานั้นจะปลดปล่อยลูกบอลพลังธาตุออกมานะครับ เป็นรูปแบบธาตุน้ำในการเข้าโจมตีสวนกลับไปนะครับ เพียงแค่กลิ่นอายออร่าที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา ก็สามารถรับรู้ได้เลย ว่ากลิ่นอายพวกนี้นั้นแข็งแกร่งมากๆ ก่อนที่จะเข้าปะทะพลังกับการโจมตีของลู่จงไปนะครับ โดยลู่จงในตอนนี้ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้จริงๆนะครับ เพียงแค่เข้าปะทะพลังกันไป ลู่จงก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้ ตัวเขานั้นก็ถูกโจมตีจนลอยกระเด็นออกไป ในตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บหนักมากพอสมควร จนเลือดกระอักปากออกมาเลยก็ว่าได้ ก็ถือได้เลยว่าตระกูลลู่ในตอนนี้ตกอยู่ในสถานการณ์แล้วนะครับ แต่ว่าใน part อี พี นี้ก็จบไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ part หน้า อี พี หน้าตอนหน้าพระเอกจะใช้อะไรยังไงในการรับมือนะครับ คงจะต้องรับชมกันต่อไป ว่าเขานั้นจะยื่นมือเข้าไปช่วยมือพ่อของเขาหรือเปล่านะครับ แต่วัน อี พี นี้ part นี้ก็จบไปก่อนนะครับสำหรับ part นี้สำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ